ตกลงโรงงานเราผลิตไฟฟ้าพอไหม
เรามีพวกก๊าซธรรมชาติเป็นแรงงานหลัก แต่บางส่วนเรานำเข้ามานะเฮีย
กลับบ้านก่อนนะเฮีย
เฮ้ย
ไปเถอะค่ะเฮีย
เฮียกลัว
ใจเย็นค่ะเฮีย เรายังมีพวกน้ำ
โอ้น้อยไปอ่ะ
ไม่เป็นไรเฮีย เรายังมีพวกอาทิตย์
ฉันทำแต่กลางวัน
เอ้ย
ลมจะลม
อ๋อ
ลมไม่มา
ว่าจะเป็นลมนะ แล้วพวกนี้ล่ะ
ถ่านหินค่ะ จับอาบน้ำหน่อยไหมเฮีย เอาไงดีคะเฮีย
ต้องปรับลดความไม่แน่นอนและปรับสมดุลแหล่งเชื้อเพลิงให้เหมาะสมเพื่อเมืองไทยมีไฟฟ้าใช้แบบยั่งยืนกฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย